คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมนะผมกดไลค์นะผมกดแชร์นะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม มาดูใบแรกก่อนนะครับผม ดับขาดล่างนะผมของกลุ่มทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะครับผม งวดที่แล้วนะครับผมอาจารย์ให้ดับ4ล่างนะครับ หวยออก4 6ล่างนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง5นะครับ ดับล่าง5นะครับตามกันต่อนะครับงวดนี้นะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของอาจารย์โซยุนะครับผมรับกินนะครับผม2ตัวบนนะครับผม งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับ4นะครับผม หวยออก61นะครับผมผ่านนะผมดับผ่านนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ10หน่วยบน6นะครับผม เราจะได้ดับ2ตัวบนมาดังนี้นะครับผม60นะครับผม61นะครับ62นะครับผม63นะครับ64นะครับผม65นะครับ66นะครับผม67นะครับ68นะครับผมแล้วก็69นะครับผม ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของอาจารย์โซยุนะครับผม มาดูอีกใบนะครับผม ของอาจารย์โซยุนะครับผมกล้าไหมล่ะนะครับ วันนี้นะผมให้รูด10หน่วยบนนะครับผม2แล้วก็8นะครับผม งวดที่แล้วนะผมให้รูด10หน่วยบน7และ1นะครับผมเข้า1นะครับผมหวยออก661นะครับ งวดนี้ให้รูด8และ2นะครับผม10หน่วยบนนะครับผม ตามกันต่อนะครับงวดนี้นะครับผม มาดูอีกใบนะผมดับแต้มล่างนะผมของอาจารย์เวียงพิงนะครับผม งวดนี้นะผมก็ให้ดับแต้มล่าง7นะครับผม ก็จะได้ดับ2ตัวล่างมานะครับผม07นะครับผม16นะครับ25นะครับ34นะครับผม43นะครับผม52นะครับผม61นะครับ70นะครับ89นะครับผมแล้วก็98นะครับผม ให้ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับผมของอาจารย์เวียงพิงนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูอีกใบนะครับผมดับ10บนนะครับผมของปูนานะครับผม งวดที่แล้วก็ให้ดับผ่านนะครับผมงวดที่แล้วก็ให้ดับ9นะครับผม หวยออก661นะครับผมผ่านนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับ10บนนะครับผม2นะครับผม ไม่มี2มา10บนนะครับผมของ ปูนานะครับผม เครดิตของเฮียโกนะครับผม ฝากไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบครับผมดับ10บนนะครับผมของหมาน้อยนะครับ งวดที่แล้วนะผมก็ให้ดับ8นะครับผม หวยออก661นะครับผมผ่านนะครับ งวดนี้นะผมให้ดับ10บน4นะครับผม ดับ10บน4นะครับผมของหมาน้อยนะครับผม แนวทางนะผมเครดิตนะครับผมของเฮียโกนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมดับ10บนนะครับผมของปลาบ่อนะครับผมงวดที่แล้วก็ให้ดับ8นะครับผม ผ่านนะครับผมหวยออก661นะครับผม งวดนี้นะครับผมให้ดับ10บน3นะครับผม ไม่มี3มา10บนนะครับงวดนี้นะครับ สถิตินะครับผมเคยหลุดมางวดหนึ่งนะครับผม เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของปลาบ่อนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมดับร้อยบนนะครับผมหมูป่านะครับผม งวดที่แล้วนะครับผม อาจารย์ก็ให้ดับ ร้อยบน2นะครับผมผ่านนะครับผมหวยออก661นะครับผม งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับร้อยบนนะครับผม8นะครับ ดับร้อยบน8นะครับผมไม่มี8มาร้อยบนนะครับผม มาดูอีกใบนะครับผมของน้องเพชรกล้านะครับผมเด็กชายนำโชคนะครับผม โค้งแรกนะครับผมวันที่1ธันวานะครับผม2563นะครับผม ก่อน เลขหมุนปิงปองนะครับงวดนี้นะครับผม เลขน้องเพชรกล้าให้มา2ตัวบนล่างนะครับผม81นะครับผม85นะครับผม89นะครับแล้วก็87นะครับ ตามกันต่อเลยครับผมของ น้องเพชรกล้านะครับเด็กชายนำโชคนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของยายแลนะครับผม งวดนี้ยายแลให้นะครับผม หากมาเบิ้ลนะครับผมหรือหามนะครับผมยายแลให้3ตัวบนมานะครับผม633นะครับผม344นะครับผมแล้วก็ให้2ตัวบนมา33แล้วก็44นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของเลขดับนะครับผมไผ่สีทองนะครับผมงวดนี้นะครับผมให้ดับ10หน่วยบนนะครับผม8นะครับ ดับ10หน่วยบน8นะครับผมของไผ่สีทองนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม มาดูอีกใบนะครับผมดับ ขาดล่างนะครับผมของไผ่สีทองนะครับผมงวดนี้ให้ดับขาดล่าง7นะครับผม ดับล่าง7นะครับท่านผู้ชม เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม มาดูอีกใบนะครับผม ของดับ ขาดบนนะครับผมของสิงโตนะครับผมงวดนี้ให้ดับ7บนนะครับผม ไม่มี7มานะครับผม110หน่วยบนนะครับงวดนี้นะครับผม เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของดับสิงโตนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของเลขลับเฉพาะวงในนะครับผม งวดนี้นะครับผมให้2ตัวบนล่างมานะครับผม82นะครับผม85นะครับ92นะครับผมแล้วก็95นะครับ 2ตัวบนล่างตรงๆนะครับผม82 85 92 95นะครับผมของเลขลับเฉพาะวงในนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบครับผมของพระครูบาบุญชุ่มนะครับผม เลขเด็ดนะครับผมเลขลับนะครับผมงวดนี้นะครับผม ให้3ตัวบนมานะครับผม598นะครับผม589นะครับ เดี๋ยวก็ให้2ตัวบนล่างมานะครับผม98นะครับผม59นะครับผมแล้วก็58นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของพระครูบาบุญชุ่มนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของปฎิทินจีนนะครับผมเข้าทุกงวดนะครับผม งวดนี้นะผมพลาดไม่ได้นะครับผม งวดนี้นะครับผมให้2ตัวบนล่างมานะครับผม57นะครับผม58 59นะครับ47นะครับผม48แล้วก็49นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของปฏิทินจีนนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของปฏิทินจีนนะครับผมเข้าทุกงวดนะครับผมงวดนี้นะครับผมให้3ตัวบนมานะครับ283นะครับผม284นะครับผม285นะครับ913นะครับผม914แล้วก็915นะครับผม ตามกันต่อนะครับงวดนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะผมกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ